สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5IT ครับ วันนี้จะเป็น Tip and Trick ในการใช้งาน Xbox Game Bar ครับใน Windows 10 นะครับ พอดีมีน้องสอบถามมาว่าเขา record แล้วเขาอยากได้frame rate ภาพนะครับก็คือประมาณ 60 เฟรม เพราะว่าเขา record ไปแล้วพบว่าเขาได้แค่ 30 เฟรม ต้องไปตั้งค่าตรงไหนนะครับ มาดูกันครับง่ายๆนะครับ เริ่มต้นเข้ามาที่ปุ่ม Start ครับ กดมาที่ Setting ครับ แล้วกดมาที่ Gaming นะครับ ตรงนี้นะครับเข้ามาที่หัวข้อ Capture ครับ แล้วเลื่อนมาล่างสุดเลยครับ เนี่ยฮะ นี่คือวิดีโอ frame rate นะครับในการ record นะครับ ซึ่งเขา recommend ไว้คืออยู่ที่ 30 เฟรมนะครับ แต่ต้องการเปลี่ยนนะครับให้เป็น 60 นะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถเปลี่ยนแล้ว และเพิ่มอีกนิดนึงครับ เรื่องของคุณภาพวิดีโอนะครับ ก็มันมี Standard กับ High ก็คือผมแนะนำให้เป็น High ไปเลยนะครับ ในเมื่อจะเป็นในส่วนของ 60 เฟรมแล้วนะครับ จากนั้นก็ปิดครับ เพียงเท่านี้เองครับ เวลาเรา record นะครับ ก็สามารถทำให้วิดีโอที่เรา record เนี่ยประมาณ 60 เฟรมนะครับ แล้วก็วิดีโอเนี่ยอยู่ที่สูงสุดของเขาเนี่ยก็คือ 1080p นะ ซึ่งยอมรับนะครับว่าการ record นะครับตัวของ Xbox Game Bar เนี่ยเขาได้สูงสุดคือความละเอียดอยู่ที่ 1080p นะครับ ก็คือหมายความว่าได้แค่ Full High Def นะ ใครที่ใช้หน้าจอสูงกว่านั้น แล้วเวลาบันทึก record ภาพมันจะไม่เต็มจอนะ อันนี้ต้องทำความเข้าใจก่อนว่าฟังก์ชันนี้มันเหมาะแค่ Full High Def เท่านั้นเองนะครับ เอาละเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์เลยนะครับ กับการแนะนำวิธีการตั้งค่า Xbox Game Bar ครับ ถ้าอยากสนับสนุนเรานะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5IT ครับ